เออนั่นแน่ลิเกที่ไหนมาโทกตู้โทดก้นหน้าเวทีรู้เปล่า
เออ
คนเห็นนะมันไม่ดีมันเสียภาพพจน์
เฮ้ย
อะไร
บางก้อนห่วงพูดจังเลย
กูคุยกับแม่เขา
ดูคุยกับกูก่อน
เฮ้ยทำไมกูยืน
เดี๋ยวค่อยคุยกับแม่เขา
บังมึงกูอายเองวะ
พูด บางก้อนบางก้อน
ใส่นะ
เนี่ยเออเสร็จแล้วเนี่ย
ดีดี
ห่วงคุยยังไงมึงอะ
โอ้ เฮ้ยกูอยากไปซื้อกางเกงวะ
ทำไมอะ
แต่กูเดินไปแล้วกูก็ไม่มีเรื่องกับเขาอีก
มีเรื่องอีกแล้ว
ก็กูบอกนี่กางเกงกูเจอกางเกงไง
อะ
กูก็เลยถามเลยแม่ค้าไอ้ค่าสั้นยีนเนี่ยเท่าไหร่
อืม
เขาบอก300กูก็ว่ามันแพงไปเราเป็นคนไทยเราต้องต่อ
อืม
กูก็บอกขอต่อได้ไหมเขาบอกไม่ได้
ทำไมอะ
ถ้าต่อก็เป็นขายาวสิสั้น มึงดูเขาพูดกับกู
แม่
เอ้ากูหมายถึงต่อราคา
เออก็เข้าใจผิดนะสิ
เออ มึงชอบไปแล้วมุกเนี้ยมึงชอบเปล่าถ้ามึงชอบเดี๋ยวกูล็อกไว้ให้เอา
ชอบ เออ
มึงเสร็จยัง
เสร็จแล้วนี่
โอ
ไอเบลเปลี่ยน
้
พอดีไหม
ดูมีออร่าขึ้นมาเชียว
นะ
เอ้ยมึงอย่าลืม
เป็นเจ้าองค์พานุวัตร
เข็มขัดเออเก็บช่วยเปลี่ยนให้กูด้วย
เดี๋ยว ดูแล้วโอ้ย น่ากลัวจัง
เอาชุดมาแล้ว ฝากไว้หน่อยฝากไว้หน่อย
เดี๋ยว
เปลี่ยนให้กูด้วย บังให้กูหน่อย เดี๋ยวคนเห็นตูดเห็นก้นหมด
เออเดี๋ยวบังให้
แต่คนเรานี่ก็แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
ตูดไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ด้านได้เหมือนกันนะ
อืม
จริงๆต้องระวัง
นะพอดีไหม
พอดีพอดีเป๊ะเลย
เลิก
ทำไมคุยกับกูดูคอมึงเก่งๆยังไงวะ
กูปวดต้นคอไงก็ไม่รู้
เอาธรรมชาติสิ
เดี๋ยว
บังให้กูหน่อยเออนั่นเนี่ยกูจะทอดแล้วนะ
ได้ อ่ะ เปลี่ยนเลย
เออ
ฮะ ใครเรียกให้รางวัลนะ
ใครให้รางวัล
เดี๋ยว
เดี๋ยวใครเรียกมึง
ไม่รู้แววแวววะ
มึงบอกให้แม่โอนเข้าบัญชีได้เปล่า ว่า
บัญชีอะไร
โอนเข้าบัญชีเลยอย่าเพิ่งเรียกตอนนี้
ไม่ได้ปักหมุดไว้
อย่าเพิ่งปักมึงยิ่งยะโซ่ก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเห็นของกูหมดเอาดีๆนะกูอายเข้า
เออมึงเปลี่ยนไปเถอะดูอยู่
เออรู้แล้วเออเอามึงบังให้หน่อยดิ
เออ
ทำไมได้มึงนี่กูแย่เลย
มึงเปลี่ยนไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนกันทั้งนั้น
ไอ้ห่าอายเขาไต้ห่า
บังให้อยู่
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่กูดูตลอด
เออ กูรักมึงกับไอ้ตรงนี้แหละงานละเอียด
เออ ได้ มึงเปลี่ยนเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่มีใครเห็นตูดมึงเออ
พอนมพอนม
เอา
พอนม
ว่า
ให้กูอายแบบธรรมชาติเถอะ
เอามึงก็เปลี่ยนไปที่กูปิดให้อยู่
ปิดอะไรที่ไพ่เขารู้หมดแล้วว่ากูขี้เยี่ยวไม่รู้สึกตัวตอนเนี้ย นี่เอาลงเถอะกูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย เออ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เนี่ยเนี่ย ใส่เสื้อก้อนโอ้โห
ไป
ไอ้กูชื่ออะไรวะ
อะไรนะ
พานุวัฒน์
อนุวัฒน์
กับมหาดเล็ก
อะไร
อะไรห้วยขวางเลย
โอ้ยรัชดา
เออนั่นแหละ
มันอยู่ใกล้กันเนาะ
ใช่ใช่
เอาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นั่นนะไอ้โรตีใส่ไหมอะ
เฮ้ยไอ้สีแดงไม่ได้เลยเอกสารสำคัญเนี่ย
ไหน
เอาอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
นั่นเดี๋ยวสิกูเก็บไว้
นู่นนู่น นู่นนู่น
ไหน
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ไป
มีอะไรมั่ง
เรียบร้อยยัง
แล้วไปไหนนะ
แล้ว
ไปที่เข้าเมืองดิ
เข้าเมืองเลยเหรอ
เฮ้ยมีคนมาไอ้
เฮ้ย
แล้ว
ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วครับ รีบไปแล้วครับได้ยินเสียงคนมา
ไป หิวตายแล้ว
เป็นเวลาเดียวที่เจ้าประสิทธิ์เขาผ่านมาทางด้าน
โอ้โห นี่ นี่นะโทษเดินช้าอยู่คนเดียว
ว่าจะ โอ้โห
เนี่ย
เดินไปส่งยานทำเดิน
ไอ้คุณท้องมันหิวตายแล้ว
มานี่ โอ้
ไป
ปวดขานี่ว่า
คุณท้องผีมาแล้ว ว้าย